โรงเรียนบ้านห้วยขาน ตั้งอยู่ที่เลขที่ 29 หมู่ 3 ตำบลหมอกจำแป่ อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต 1 เป็นโรงเรียนที่ตั้งในพื้นที่ลักษณะพิเศษ อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลเฉลี่ยที่ 385 เมตร มีนักเรียนชนเผ่าชาติพันธุ์ 4 ชนเผ่า คือ ไทใหญ่ ตองสู หรือปะโอ กะเหรี่ยงแดง และม้ง โรงเรียนบ้านห้วยขาน เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในปีการศึกษา 2565 มีจำนวนนักเรียน 103 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 12 คน โดยมี นางกนกศรี สายสอด เป็นผู้บริหารสถานศึกษา
ในปีงบประมาณ 2565 ทางโรงเรียนได้รับจัดสรรงบประมาณในการดำเนินการพัฒนาการจัดการศึกษาโรงเรียนที่ตั้งในพื้นที่ลักษณะพิเศษ จำนวน 23,000 บาท ซึ่งทางโรงเรียนได้เล็งเห็นความสำคัญในการแก้ไขปัญหาการเรียนรู้ของนักเรียน จึงได้จัดทำโครงการค่ายวิชาการสร้างสรรค์การเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนพัฒนาทักษะกระบวนการคิดวิเคราะห์ สังเคราะห์การแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อนความคิดสร้างสรรค์ ความสามารถในการใช้ภาษาในการสื่อสาร โดยมุ่งให้เรียนรู้จากการปฏิบัติกิจกรรม รวมทั้งการจัดทำสื่อเสริมประสบการณ์สำหรับพัฒนาการเรียนรู้ในเด็กปฐมวัย
โครงการค่ายวิชาการสร้างสรรค์การเรียนรู้ ได้แบ่งกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ 1. กิจกรรมสื่อน่ารู้ พัฒนาเด็กปฐมวัย ครูปฐมวัยได้จัดทำสื่อเสริมพัฒนาการเด็กสำหรับใช้ในกิจกรรมการจัดประสบการณ์ ได้แก่ 1. จับคู่ภาพกับเงาพยัญชนะไทย 2. จับคู่ภาพกับเงาสัตว์น่ารัก 3. วงล้อจับคู่ภาพกับพยัญชนะไทย 4. คำคล้อง เสียงสัตว์ 5. ลูกเต๋าอาเซียน 7. บัตรภาพเพลง 8. บัตรภาพคำพื้นฐานระดับปฐมวัย 9. เกมการศึกษา 10. บัตรภาพคำคล้องจอง ผลไม้ไทย 2. กิจกรรมค่ายวิชาการสร้างสรรค์การเรียนรู้ ประกอบด้วย กิจกรรมนักข่าวเล่าเรื่อง ให้นักเรียนเล่นเกมใบ้คำจากโจทย์แล้วแสดงท่าทางส่งต่อให้เพื่อน และให้นักเรียนแสดงบทบาทสมมุติเป็นผู้อ่านข่าว
ขอต้อนรับเข้าสู่สำนักงานของมิติใหม่มิติออนไลน์ สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงขวัญจิราวรรณตาธนกฤษค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงปิยพรเจตาค่ะ
มิติใหม่ มิติใหม่ใส่บาตรออนไลน์เจ้าของร้านน้ำตาคลอเจอดราม่ายืนทำด้วยใจบริสุทธิ์พระไม่ได้ยืนรอบิณฑบาตไม่มีเวียนขายซ้ำ
กิจกรรมคิดสร้างสรรค์ นักเรียนในช่วงชั้น 1 ให้ออกแบบสื่อการเรียนรู้แบบสแควตการ์ด ส่วนนักเรียนช่วงชั้น 2 ฝึกคิด วางแผน แก้ไขปัญหาจากโจทย์ของวิทยากร
ดูรูปทรงเป็นรูปทรงยังไงอันนี้ สี่เหลี่ยมนะคะ ดูนะ เดี๋ยวเคยจะสอนพับนี่เปิดออกมา ก็จะเป็นความรู้อยู่ข้างใน ซึ่งวันนี้นะคะ เดี๋ยวแควจะสอนลูกพับ โดยเราจะจับคู่ทำกัน
กิจกรรมนักประพันธ์รุ่นเยาว์ ให้นักเรียนฝึกแต่งกลอน โดยใช้กลอนสี่สุภาพ กิจกรรมผูกพันบ้านเกิด ให้นักเรียนนำเสนอข้อมูลในชุมชนของตนเองในรูปแบบหนังสือเล่มเล็ก ผลการดำเนินงาน 1 เด็กปฐมวัยมีสื่อการเรียนการสอนที่เหมาะสมกับการเรียนรู้ของผู้เรียน 2 เด็กปฐมวัยมีความพร้อมในการใช้สื่อนวัตกรรม และได้รับประสบการณ์ตรง 3 นักเรียนสามารถสร้างสรรค์ผลงานการเขียนเรื่องสั้น การเขียนคำประพันธ์ 4 นักเรียนสามารถสร้างสรรค์ผลงานเป็นหนังสือเล่มเล็ก โดยบูรณาการทักษะด้านคิดวิเคราะห์ การเขียนการสื่อสาร โดยการเชื่อมโยงความรู้ที่เกี่ยวกับท้องถิ่นได้อย่างสร้างสรรค์
ก็ในการเข้าค่าย2วันนี้นะคะ เพื่อที่จะได้ให้พวกเราได้รู้ว่าพวกเรามีความรู้ความสามารถอยู่ในด้านไหนบ้างนะในเรื่องอะไรเราจะสามารถต่อยอดความรู้ของเราเนี่ยเอาไปใช้ประโยชน์เพิ่มเติมในวันข้างหน้าอย่างไร ซึ่งคุณครูวีก็ได้มาให้ข้อมูลมาแนะนำพวกเรานะคะ แล้วก็แถมยังไม่พอยังมีของรางวัลนะคะมีเกมมาให้พวกเราได้มาฝึกความสามารถของเราต่อไปอีกนะคะก็หวังว่าความรู้ในครั้งนี้ก็จะใช้ประโยชน์ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะ คุณครูวีคุณครูแอนนะคะ แล้วก็พี่ๆนักเรียนทั้งสองคนนะคะ ที่มาช่วยให้ความสุขให้ความรู้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านห้วยขานนะคะ แล้วหวังว่าเราคงจะได้ เจอกันใหม่นะในโอกาสต่อไปค่ะ นักเรียนขอบคุณทุกท่านค่ะ ค่ะก็ขอปิดค่ายณบัดนี้ค่ะ